น้องเขาเอาจริงไงน้องเขาเอาจริงไง
โอ้ผมยิงไม่ทันเลยโอ้ผมยิงไม่ทันเลยมาเขายิงเขาวิ่งมาเขายิงเอ้ยนู่นไง
ดูดิยิงไม่ทันเลย
ยิงไม่ทัน
จริง
ยิงไม่ทันด้วย
เติม UC คิดถึง Gas Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ Line @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง Gas Top Up ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในแผนที่รีวิวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมเอา ID ผู้สาวมานะครับก็ผมใช้โปรไฟล์ผู้หญิงอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีคนหลอกล่ออยู่นะตอนนี้ผมหลอกเบอร์3กับเบอร์4อยู่นะว่าผมเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแต่ผมไม่เปิดไมค์นะเพราะว่ามีเบอร์2เนี่ยคอยบอกให้นะครับเพราะว่าผมก็เตรียมกับเบอร์2มานะครับผมโอเคเนาะก็จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมเลยดีกว่านะครับ
มีคนสี่ครับ
มีคนอยู่ฝั่งข้างหน้า ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
สี่ครับมีคนสี่
เอามาแล้วกลับมาแล้วคุณหก
ผมไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเอ้ยเห็นแล้วแล้วทำเป็นบ้านชุบ
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหนเบอร์ไหนครับเบอร์ไหน มายิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว
สบายยิงเดี๋ยว
โอ้ยิงไม่พักยิงไม่พัก
ยิงไปสองตัวเองใจเย็นดิ เฮ้ย
Watch out! Watch out! Help!
โอ้ตัวไกล ยิงไอตัวแจมตลอดเลย
หมดเลยเหรอ
ต้องมาครับ
Watch out! Watch out!
ตัวไกลแจมเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้
ตัวไกลยิงมาครับเมื่อกี้
หน้าผมมีสองตัวหน้าผมมีสองตัวอยู่ในบ้าน
โอเค
ได้ครับได้ครับ
บ้านชุบเลยใช่ไหม
อ๋อ ต้องสมัยทิมว่ะสมัยทิมว่ะ
กินไม่ได้ไม่มีรถถ้ามี สลิงก็พอได้ แต่ว่ายัง
หมดราคา
สมองได้ยังไง
หมดราคา
หมดเลยเหรอ
ผมว่าน่าจะอยู่ในเมืองปะ
ออกไปแล้ว
น้องเขาเอาจริงไงน้องเขาเอาจริงไง
โอ้ผมยิงไม่ทันเลยโอ้ผมยิงไม่ทันเลยมาเขายิงเขาวิ่งมาเขายิงเอ้ยนู่นไง
ดูดิยิงไม่ทันเลย
ยิงไม่ทันยิงไม่ทันด้วย เฮ้ยข้างบน
บนของผมนี่
Watch out!
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเลยครับมาเลยเอาเลยครับมาเลยที่แม่งเลย เดี๋ยวผม เดิน
เฮ้ยดูดิดูดิโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ดูดิ
บ้าน
Watch out! Watch out!
เฮ้ยกระโดด
Help!
ตัวไกลครับตัวไกลตัวไกลใจเย็น
เฮ้ยเบอร์
Watch out!
โอ้โห
สามตรงนี้เฮ้ยเบอร์สามตรงนี้
Watch out!
ฝั่งนู้นนะ น็อกไปตัวหนึ่งมันตัวไอตัวชุบไปแหละ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ใจเย็น นะครับ
เฮ้ยเต็มนะ
Help! Help!
มีตัวชิด
Watch out! Watch out!
ตัวชิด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 
แล้วมันนอนไหมอ่ะ
ช่วยบนยิงผมบนยิงผมแต่
ทำอะไรไม่ได้ละ คนดู
โอ้ ผมยิงน้องไปตัวหนึ่งอ่ะผมยิงน้องไปตัวหนึ่งอ่ะฝั่งสะพาน
สเต็ปกันหมดเลย
เอ้ย
แล้วจะน้องสมัยตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ครับอยู่เขาแบกเราเนี่ยเขาแบกเราเนี่ย
<laughs> เขาแบกเราใจเย็นดิจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขาชุบคนเดียวหมดเลยอ่ะเดียวหมดเลยอ่ะ
นี่เราพอเขาดึงเราเสร็จปั๊บเราเขาดึงเราเสร็จปั๊บเราเก็บหมดตีเก็บหมด
มาละตรงหินมาละตรงหิน
I'm recalling a teammate.
UMP เถอะ UMP
โอเคเดี๋ยวลงหลังแม่งเลยไอ้เหี้ย
Thanks. Thanks.
ไป ไป
มีตัวชิดน้องอะโอ้โหดูดิ ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง
ดูดิ
ข้างหลังวะ
จัดเลย
Watch out!
หลังวะ
มารามัน
ตรงผมก็มี
เดี๋ยวให้น้องสมัยเขาจัดการน้องสมัยเขาจัดการเอง ผมไปช่วยเพื่อนผมไปช่วยเพื่อน
ตรงเพื่อนมีเหรอ
ตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน
Help!
เฮ้ย
เต็มคาราเบลเพื่อนเอ้ย รอบคิดเลย
ตรงไหนครับตรงไหนครับโอ้โอ้
Don't give up.
กัน
แต่มันไม่น่าจะชุบฝั่งเดียวกันไหม เอ้ยเต็มเลย
อืมอืม
อืมฝั่งหน้าเต็มเลย
คนหนึ่งไปชุบได้นะเพื่อน
ชุบฝั่งไหนเดียวชุบฝั่งไหนเดียว
Watch out! Watch out!
โอ้เต็มเลยโอ้เต็มเลย มันได้เพื่อนมันได้เพื่อนมัน สอชุบมีคนลงสอชุบมีคนลง
ไปชุบเสาข้างในก็ได้เพื่อน เสาในวงอะ แม่งก็เล่นก่อนเลย
เฮ้ย ไป ไป มีอีกนะ มีอีกนะ
ใช่มี นี่เห็นปะ ผมยิงอะไรวะนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
จะได้อะ ผมกลัวฝั่งซ้ายมากเลยอ่ะ ใจเย็นนะครับรอนะ ไปรอได้นี่ละ
I got supplies.
ฝั่งข้างหน้านะครับไว้เห็นละ ฝั่งข้างหลังเราก็มีนะครับทีแรกนะเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะครับ
Watch out! Watch out!
แม่งมันล้อมไง
หนึ่งการบาหนึ่งการบา
เอามันโดนนะมันโดน
เยอะจัดเยอะจัด
มันก็เอาหมดนะไอ้ที่เขาว่าเนี่ยแต่มันซุ่มไปไหนเนี่ย
เห็นซ้ายตัวหนึ่งครับ
Watch out! Watch out!
โถมโถมมันโถมโถมมันโถม อุ้ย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 
ตายครับตอนนี้
หมดตี้อะ
เก็บคนเดียวหมดเก็บคนเดียวหมด
ดันเลยครับดันเลย เหลืองหน้าครับ
เห็นตัว
Watch out! Watch out!
เนตไปก่อนนะครับ หลังยิงมานะครับ ไม่รู้ตรงไหนเพื่อนปะไม่ชัวร์นะครับ
วงบีบนะจ๊ะบีบนะจ๊ะ
เข้าวงก่อนดีกว่านะครับ วงบีบนะ
เสียเวลากับมันเยอะเสียเวลากับมันเยอะ แรง
<laughs>
แรง รู้ตัวหลังเราหรือเปล่าตัวหลังเราหรือเปล่า
เข้าวงก่อนดีกว่า
หน้าผมหน้าผม
โถโถ
ระวังแค่ซ้ายก็พอนะครับเฮ้ยข้างหน้าเห็นแล้ว
อ๋อขอข้าม
ไป
ต่อข้าม
ฝั่งขวาครับ
ต่อข้ามเถอะ
<laughs>
เชี่ยเชี่ยไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ โอ้ยหลังโอ้ยหลังยิง
Marked a location.
ใจเย็นนะครับเราปั๊มยาก่อนนะเพราะว่ายา
หลังยิงผมหลังยิงผมปะ
เลือดเราจะหมดแล้ว
Help! Help!
เอ้า ไม่ตายเฉยงงเลยกู
โอเคหมดนะครับ
โอ้ยน้องสบายสบาย
ประมาณนี้ <laughs> น้องสมัย น้องสมั
เออ
ย
รู้สึกว่าตัวเองมาเป็นภาระไงไม่รู้อะ
พอ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเฉลยดีกว่า เราไปเฉลยเนี่ย
ดูดาวเมจดิ
เข้ามาเตอร์เลย
เกือบ2,000เกือบ2,000
เกือบตัวว่า
เลย 12ตัวเลย เบอร์สี่ เบอร์สี่กับผมไม่เหมือนกันเลยวะ
ผมวิ่งมาเขาก็ยิงวิ่งมาเขาก็ยิง ยิงไม่ทันอ่ะยิงไม่ทันอ่ะ
เบอร์สี่
ฮัล
เราก็เหมือนกันแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เรา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คือว่า
น้องสบายเองค่ะ
แล้วมัน
น้องสบายครับ
กลัวแล้วไม่ใช่อยู่แล้ว
น้องสบายค่ะ
กูว่าแล้ว
กูว่า
ผู้หญิงที่อะไรวะ ผู้หญิงที่อะไรวะสเต็ปแม่งอย่างผู้ชาย
ไม่กล้าเล่นเร็วอ่ะ ผมไม่กล้าเล่นเร็วอ่ะกลัวเพื่อนจับได้อ่ะ
รู้แต่คือรู้เลยอ่ะ คือรู้เลยอ่ะ
ไม่ต้องจับได้หรอกผมจับได้ตั้งแต่ดูการเล่นแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วผู้หญิงอะ
เออเออ
มัน
น้องสาวน้องสาวน้องสาวเสียงหล่อปะเสียงหล่อปะ
แบบไม่กล้าเล่นเร็วอ่ะ
เลิกชักกันนะชักจะกลัวอะไรเนี่ย
น้องสาวเสียงหล่อมากเลยเสียงหล่อมาก
โคตรปั่นโคตรปั่น
<laughs>